เราเป็นองค์กรที่ทำงานด้านเด็กนะคะ แล้วก็เป็นด้านสิทธิเด็กเพื่อการปกป้องและคุ้มครองด้วย แล้วก็เลยคิดกันถึงเรื่องของมันมีวันสิทธิเด็กสากลในวันที่ 20 พฤศจิกายนนะคะ เราก็เลยคิดว่าน่าจะจัดงานวันสิทธิเด็กเพื่อให้สังคมเนี่ยได้ตระหนักถึงเด็กที่อยู่ในพื้นที่ความรุนแรงนะคะ ว่าเสียงเขาเป็นยังไง เขามีผลกระทบอะไรยังไงบ้าง เราจะต้องดูแลเขาอย่างไรบ้าง เพื่อจะสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีให้เขาอยู่ได้
หนูไม่อยากได้ยินเสียงปืน เสียงระเบิด
รู้สึกกลัวค่ะ
หนูไม่อยากให้มีการฆ่ากันตาย
ไม่อยากให้มีเสียงระเบิดและเสียงปืน
ไม่ได้ยินเสียงปืนและระเบิด
ผมไม่อยากให้บ้านเมือง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเรามีเสียงระเบิดและทะเลาะวิวาทและโรงเรียนถูกเผากันครับ
ในงานก็จะมีการแสดงของเด็กๆนะคะ มีการส่งเสียงว่าเด็กอยากอยู่ในเมืองแบบไหน อยากอยู่ในพื้นที่ยังไง แล้วก็เราอยากให้เด็กเนี่ยมีความสนุก มีกิจกรรม มีการแสดงออก มีพื้นที่สร้างสรรค์ มี ได้ความรู้ แล้วก็รู้ว่าเขานี่มีสิทธิ์อะไรยังไงบ้าง
หนูอยากให้เมืองปัตตานีมีความสุขสงบ
หนูอยากให้พวกเราทุกคน อยู่กันอย่างมีรอยยิ้ม
ให้ชุมชนเรามีความสามัคคี
อยากให้คนปัตตานีมีความรักใคร่ต่อกัน
มีความสงบสุขครับ
เด็กทุกคนมีสิทธิอย่างเช่น CRC นะคะ หรือว่าสนธิสัญญาระหว่างประเทศในเรื่องของสิทธิเด็กอะค่ะ เด็กควรจะได้รับการปกป้องคุ้มครองนะคะ ผู้ที่มีหน้าที่ปกป้องคุ้มครองก็คือผู้ปกครอง แล้วก็เจ้าหน้าที่รัฐ หน่วยงานรัฐหรือรัฐบาล เด็กควรจะมีสิทธิที่จะมีชีวิตรอด ก็คือจะไม่ถูกทำให้ตายนะคะ ทั้งไม่ว่าจากจะหน่วยงานรัฐ หรือว่าจากกลุ่มที่เคลื่อนไหวที่ใช้ความรุนแรง อย่างที่3ก็คือเด็กควรจะได้รับการพัฒนา ก็คือได้มีการศึกษาที่ดีนะคะ แล้วก็อย่างที่4ก็คือว่าเด็กได้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจในการดำเนินการหรือว่าในการเมืองการปกครองการแสดงออกอย่างเต็มที่ค่ะ